Haze Free ASEAN 2020 คือนโยบายอาเซียนปลอดหมอกควันข้ามแดน โดยมีการกำหนดกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนในการควบคุมมลพิษจากหมอกควันข้ามพรมแดน ที่สร้างผลกระทบกับเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมและประชากรในแถบอาเซียน อย่างกรณีเผาสวนปาล์มในอินโดนีเซียเมื่อปี 2558 ที่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อประเทศอื่นๆค่ะ
นโยบายนี้นะคะมีตัวชี้วัดความสำเร็จ 3 ประการ คือเพิ่มจำนวนวันที่มีคุณภาพอากาศดี ลดจำนวนจุดความร้อนให้ต่ำกว่าการแจ้งเตือนระดับ 2 และลดพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากหมอกควันข้ามพรมแดน ซึ่งในส่วนของประเทศไทยนั้น แม้ว่าจะมีปัจจัยบางอย่างที่ควบคุมไม่ได้ แต่เราทุกคนยังช่วยกันลดมลพิษเล็กๆ น้อยๆ ได้ด้วยตัวเราเองค่ะ เพื่อทั้งตัวเราเอง ครอบครัวและคนอื่นๆ ในสังคม
มาร่วมก้าวทันไทยแลนด์ 4.0 ไปกับ STEM วันละคำนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ